สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแกล้งไอ้บีนะครับเป๊ปซี่เมนทอสนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะแกล้งยังไงนะครับก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตเสกเมนทอสก่อนนะครับเสกเมนทอสก่อนนะครับ ให้มันเป็นแบบ เส้นๆนะทุกคน เป็นไง เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพุ่งแรงแค่ไหนนะครับไปแกล้งบีกันตอนนี้น่าจะกำลังจะไลฟ์สดขายของนะครับเราไปปั่นไปดีกว่าทุกคนไป
Few moments later.
ทุกคนครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้บีกำลัง เลือกเสื้อผ้าแขวนอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะแอบย่องๆเข้าไปนะครับจากนั้นเวลามันยืนอย่างนี้ใช่ปะเราก็จะเอาเป๊ปซี่ไปวางแล้วก็ ทำอะไร
จะหาเสื้อผ้า
ให้ช่วยเปล่า
ต้องช่วย ช่วยอย่าเกะกะ
เอ้า เดินมาขอเดินมาช่วยดีๆนะเนี่ย ช่วยเปล่า เอาไหมเนี่ย
ไม่ต้องทำได้
อ่า
มันจะหนักเลย
ไม่หนัก
มันจะหลุดไหมราวอ่ะ
ไม่รูด
จะหักไหมเนี่ยราว มันจะหนักเท่ากันไหมเนี่ย จะหักไหม
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัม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 พะระดำพัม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 พะระดำพัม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 
เสื้อผ้า โน้ต เล่นอะไรอ่ะ โน้ตเสื้อผ้า
ขึ้นนี้
โน้ตบุ๊กโทรศัพท์
พังหมดแล้วมั้ง
โน้ตเล่นอะไรของแกวะ
ของจริงว่ะพุ่งจริงว่ะ
หมดขวดเลย
โน้ตเรา
ของจริงพุ่งจริง
โน้ตเราเสื้อผ้าเราเครื่องปริ้นล่ะ
ไม่เออมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ด
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องวะโน้ต
ไม่ พี่ พี่ไม่คิดว่ามันจะ
ก็มึงว่ามึงก็ไม่ต้องเล่นไหม
พี่ไม่คิดมันจะพุ่งขนาดนี้อ่ะ ของจริงว่ะทุกคน
แม่งเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเช็ดก่อนนะ
แล้วฝ้าล่ะ
เช็ดเอาแกล้งเขาเก็บเอง
มึงเอาอะไรใส่เนี่ย
เมนทอส
ก็ใส่เอาแท้เอาว่าเนาะ
ทำไมมันพุ่งแรงจังวะ พุ่งแรงเกินไปอ่ะ
พุ่งขึ้นหัวเมื่อกี้
เคยเห็นแต่แบบใน TikTok มันทดลองว่ามันก็พุ่งแบบประมาณเนี้ยนี่พุ่งโคตรแรงอะดูดิโค้กเกือบหมดขวดอ่ะ
นู่นพุ่งขึ้นไปฟ้านู่น
ดีไม่โดนเสื้อผ้าไม่โดนนะทุกคน แต่โดนฝ้านะแกล้งเขาเก็บเองนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะขออนุญาตเช็ดพื้นก่อนนะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย